ที่นี่คือโครงการบ้านเดี่ยวหลังใหญ่ใกล้เซ็นทรัลระยองครับ เรทราคาเนี่ยจะเริ่มต้นตั้งแต่ สามจุดสาม ล้านไปจนถึง สิบห้า ล้านบาทขึ้นไป ทำเลที่ตั้งอยู่ที่ทับมาระยองนะครับ อยู่ติดกับถนนสาย สามสิบหก เลย เดินทางไปไหนมาไหนสะดวกสบายมากๆครับ
นอกจากจะได้บ้านคุณภาพที่ดี ที่นี่ยังให้ความสำคัญกับบรรยากาศภายในโครงการด้วยค่ะ ควบคู่กับสังคมสิ่งแวดล้อมที่ดี นับว่าเป็นโครงการที่คุ้มค่ามากๆค่ะ กับโครงการเพ็ชรรัตน์โทเพลี่
เมื่อ อี พี ที่แล้วครับ เราพาไปชมบ้านเดี่ยว สอง ชั้นของเพ็ชรรัตน์กรุ๊ปกันไปละ ซึ่งจัดอยู่ใน segment ของบ้านหรูนะครับ โดยราคาเริ่มต้นเนี่ยจะอยู่ที่ สิบจุดเก้า ล้านบาท แล้วก็เนื้อที่ดินเนี่ยเริ่มต้นกันที่ หนึ่งร้อย ตารางวาครับ วันนี้ครับจะพาไปชมกับอีกหนึ่งโครงการของเพ็ชรรัตน์กรุ๊ป ซึ่งต้องบอกว่าเป็นโครงการที่มีเรทราคาที่จับต้องได้ง่ายมากยิ่งขึ้น เป็นเจ้าของได้ง่ายมากยิ่งขึ้นแต่ยังคงคอนเซปต์นะครับของทางเพ็ชรรัตน์เลยก็คือคุณภาพ ความคุ้มค่า และอยู่กันยาวๆได้แบบหลาย generation เลยครับ
หลายๆคนเข้าใจผิดค่ะว่าทางโครงการขายหมดปิดเฟสไปแล้วค่ะ ต้องแจ้งตรงนี้เลยนะคะว่ายังไม่ปิดค่ะ เนื่องจากโครงการมีพื้นที่กว้าง สามารถพัฒนาโครงการเปิดเฟสใหม่พร้อมแบบบ้านใหม่ๆสไตล์โมเดิร์นเพื่อรองรับลูกค้าที่กำลังมองหาบ้านคุณภาพดี ในราคาที่จับต้องได้ค่ะ และวันนี้เราไปชมกันนะคะว่ามีแบบบ้านแบบไหนบ้างค่ะ โครงการนี้พัฒนาขึ้นบนที่ดินเดิมหนึ่งร้อยสิบเอ็ด ไร่ค่ะ โดยบริษัทอาภัทราแลนด์จำกัด ซึ่งเป็น Developer ท้องถิ่นที่มีความน่าเชื่อถือ และได้รับความไว้วางใจมายาวนานกว่า สามสิบ ปีค่ะ และมีการพัฒนาโครงการอย่างหลากหลายโครงการ โดยในจังหวัดระยอง นอกจากโครงการเพ็ชรรัตน์โทเพลี่แล้ว ก็ยังมีโครงการแกรนด์เพ็ชรรัตน์อีกด้วยค่ะ
สำหรับจุดเด่นที่ถือว่าสำคัญมากๆเลยนะครับของทางเพ็ชรรัตน์เขาก็คือเรื่องของการมองขาดครับกับทำเลที่ตั้ง การซื้อที่ดิน การพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ขึ้นมา สร้างโครงการที่ตอบโจทย์ลูกค้าได้แบบตรงจุดมากๆ อย่างโครงการนี้ครับถึงแม้ว่าทำเลจะอยู่ในตัวเมืองระยอง แต่จะเห็นได้ว่าเงียบสงบมากๆครับ เหมาะกับการพักผ่อนได้ความเป็นส่วนตัวใกล้สถานที่สำคัญและสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ใกล้เซ็นทรัลระยอง ใกล้บุญถาวรระยอง บิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์ แมคโครระยอง ใกล้กับ Global House Home Pro Mega Home สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดระยองแห่งที่สอง โรงพยาบาลศรีระยอง โรงเรียนมัธยมตากสิน โรงเรียนกวงหัวระยอง โรงพยาบาลกรุงเทพระยอง และ ห้า ดี Market ระยอง ตลาดนัดติดแอร์ ใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างชิลๆ พร้อมกับใกล้แหล่งจับจ่ายใช้สอยมากมายทีเดียวครับ บริเวณด้านหน้าโครงการครับ ซุ้มทางเข้า main gate ออกแบบมาสวยงามมากๆเลยนะครับ ระบบรักษาความปลอดภัยของที่นี่เป็น Triple Security ครับ ก็คือภายในโครงการทั้งหมดเนี่ยจะมีจุดดูแลความเรียบร้อยภายในโครงการเนี่ยถึง สาม จุดด้วยกัน มีพนักงานรักษาความปลอดภัยดูแลกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ โดยลูกบ้านเข้าออกด้วยระบบ Easy Pass ครับ และสำหรับ Visitor จะต้องแลกบัตรก่อนเข้า ถนนเมนหลักของโครงการมีความกว้างถึง ยี่สิบ เมตรด้วยกันครับ ส่วนภายในซอยเนี่ยถนนมีความกว้าง สิบสอง จนถึง สิบหก เมตร ซึ่งเป็นระยะที่เวลารถจอดอยู่หน้าบ้านนะครับ หากมีรถสวนกันสองคันก็ยังสามารถที่จะสัญจรไปมาได้แบบสะดวกครับ ในส่วนของพื้นที่ส่วนกลางเนี่ยถือว่าให้มาครบและก็จัดเต็มเลยครับ อย่างสโมสรมีพร้อมรองรับการพักผ่อนได้อย่างเต็มที่ สระว่ายน้ำขนาดมาตรฐานแบ่งแยกสระเด็กและก็สระของผู้ใหญ่เพื่อความปลอดภัยครับ รวมไปถึงกับห้องฟิตเนสที่มีเครื่องออกกำลังกายแบบหลากหลาย และพื้นที่สีเขียวสวนหย่อมขนาดใหญ่ ให้ความร่มรื่นภายในโครงการ
ในโครงการมีทั้งบ้านเดี่ยวชั้นเดียวและบ้านเดี่ยว สอง ชั้น สองร้อยแปดสิบ ยูนิต ด้วยพื้นที่เริ่มต้น หกสิบ ตารางวาถึง หนึ่งร้อย ตารางวาขึ้นไปค่ะ ออกแบบให้เป็น timeless design เรียบหรูสวยงามทุกยุคสมัย ระบบการก่อสร้างเป็น conventional คือระบบก่ออิฐฉาบปูนค่ะ สามารถรองรับการเจาะ รีโนเวท หรือว่าต่อเติมในภายภาคหน้า มีให้เลือกทั้งหมด ห้า รูปแบบบ้านด้วยกันค่ะ แบบบ้านที่ หนึ่ง บ้านหยาดเพชร สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ ที่จอดรถ สอง คัน พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางเมตร ที่ดินเริ่มต้น หกสิบ ตารางวา ราคาเริ่มต้นเพียง สามจุดสาม ล้านบาท แบบที่ สอง บ้านพราวเพชร สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ ที่จอดรถ สอง คัน พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยหกสิบห้า ตารางเมตร ที่ดินเริ่มต้น หกสิบ ตารางวา ราคาเริ่มต้น สามจุดห้า ล้านบาท แบบที่ สาม บ้านเพชรพัทรา สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ ที่จอดรถ สอง คัน พื้นที่ใช้สอย สองร้อยสี่สิบ ตารางเมตร ที่ดินเริ่มต้น เจ็ดสิบ ตารางวา ราคาเริ่มต้น หกจุดสาม ล้านบาท แบบที่ สี่ บ้านแสงเพชร สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ ที่จอดรถ สอง คัน พื้นที่ใช้สอย สองร้อยสี่สิบ ตารางเมตร ที่ดินเริ่มต้น เจ็ดสิบ ตารางวา ราคาเริ่มต้น หกจุดสาม ล้านบาทค่ะ แบบที่ ห้า บ้านน้ำเพชร สี่ ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ ที่จอดรถ สอง คัน พื้นที่ใช้สอย สองร้อยแปดสิบ ตารางเมตร ที่ดินเริ่มต้น หนึ่งร้อยหก ตารางวา ราคาเริ่มต้นเพียง แปดจุดห้า ล้านบาทค่ะ
สำหรับวันนี้ครับจะพาคุณผู้ชมมาชมบ้านซีรีส์ใหม่ล่าสุดนะครับสไตล์ Modern Art Deco ซึ่งเป็นแบบบ้านใหม่ล่าสุดของทางโครงการเขาเลยนะครับ บ้านหลังนี้ครับมีชื่อว่าเพชรพัฒนาครับ โดดเด่นด้วยทรงบ้านโมเดิร์นคลาสสิก ผสมผสานกับเส้นสายที่เรียบง่าย และสีสันที่สว่างสะอาดตาครับ สามารถสัมผัสได้ถึงความงดงามหรูหราในอีกระดับ มีช่องแสงที่ช่วยเน้นให้ทุกๆ พื้นที่การใช้สอยของตัวบ้านนะครับ มีความโปร่ง มีความโล่งครับ และยังช่วยระบายอากาศได้ดีอีกด้วยครับ
ที่จอดรถ สอง คันในร่ม โดยที่เป็นดีไซน์ของตัวบ้านเลยไม่ต้องต่อเติมเพิ่มแล้วค่ะ ส่วนใครที่ชอบพื้นที่สีเขียวหรือพื้นที่เยอะๆ แนะนำบ้านหลังนี้เหมาะมากๆเลยค่ะ ถ้าชอบพื้นที่สีเขียวสามารถจัดสวนเพิ่มได้ หรือว่าถ้าเทพื้นก็จะได้พื้นที่อเนกประสงค์เพิ่มอีกหนึ่งจุดของบ้านค่ะ ประตูทางเข้าหลักของบ้าน เป็นบานเจสต้าแบรนด์ทอตเทมจากญี่ปุ่นค่ะ นอกจากนี้อลูมิเนียมทั้งหมดยังใช้ของแบรนด์ทอตเทมด้วยเช่นกันค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในบ้านกันนะคะ เราเข้ามาในตัวบ้านแล้วค่ะ การจัดพื้นที่ใช้สอยด้านในโปร่งโล่ง ด้วยการที่มีช่องแสงรอบบ้าน และการออกแบบฟังก์ชันภายในบ้าน ให้เชื่อมโยงกันแบบ Open Space ทำให้การแต่งบ้านอิสระสามารถจัดพื้นที่การใช้งานได้เยอะค่ะ ตั้งแต่เปิดประตูเข้ามาก็จะเจอห้องโถงทางเข้าหรือว่า Entrance Hall สามารถจัดเป็นคอนโซลใช้สำหรับวางของได้ค่ะ ซึ่งเชื่อมต่อกับห้องนั่งเล่น วางโซฟาขนาดใหญ่ armchair และโต๊ะกลางค่ะ จัดตกแต่งเป็นเฟอร์ลอยสวยๆแบบนี้ หรือจะ built-in เพิ่ม เป็นส่วนของ pantry จัดเตรียมอาหาร แบบที่โครงการเขาทำไว้ให้ดูก็สวย และเป็นสัดส่วนมากค่ะ พื้นที่รับประทานอาหาร สามารถจัดโต๊ะรับประทานอาหารได้มากกว่า แปด ที่นั่ง บริเวณตรงนี้ได้รับช่องแสงขนาดใหญ่มาก เปิดรับชมสวนข้างบ้านได้ และยังมีแสงสว่างจากธรรมชาติเพียงพอ จนแทบไม่ต้องเปิดไฟในช่วงเวลากลางวันค่ะ และยังระบายอากาศได้ดีอีกด้วย
ถัดจากแผนที่มานะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกโซนหนึ่งของตัวบ้านครับ นั่นก็คือห้องนอนที่อยู่ที่ชั้นล่างนี่เองครับ ห้องนี้ถูกออกแบบมาให้เป็นห้องสำหรับการใช้งานของทุกคนภายในบ้านเลยนะครับ อย่างที่โครงการเขาออกแบบมาให้ดู อันนี้ก็จะเป็นห้องสำหรับการใช้งานของลูกๆเด็กๆนั่นเองครับ มีพื้นที่กว้างขวางนะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าอยากจะปรับเปลี่ยนนะครับ เป็นห้องทำงานก็ได้เหมือนกันสำหรับคนที่ work from home อย่างนี้เป็นต้น หรือถ้าสมาชิกในบ้านเยอะเนี่ยอาจจะเปลี่ยนห้องนี้ให้เป็นห้องนอนไปเลยก็ได้ครับ ไปดูห้องครัวไทยแบบแยกส่วนกันนะครับ อยู่ข้างๆนี่เองครับ ก็ถือว่าเป็นห้องที่มีความกว้างมากทีเดียวครับ สามารถใช้งานได้ในทุกๆตารางเมตรเลย เขาปูกระเบื้องผนังไว้ให้เสร็จสรรพเรียบร้อยเลยนะครับสำหรับทางโครงการ พร้อมทั้งติดตั้งเคาน์เตอร์ครัว ฮูด เตา และก็ซิงค์ล้างจานพร้อมกับหน้าต่างระบายอากาศไว้ให้แล้วครับบริเวณนี้ ส่วนบานเคาน์เตอร์เนี่ยหากต้องการปรับเปลี่ยนก็สามารถที่จะคุยรายละเอียดกับทางโครงการได้เลยนะครับ รับรองว่าคุณจะได้ใช้ห้องครัวสวยๆอย่างแน่นอน ตรงนี้จะมีประตูนะครับ ซึ่งเชื่อมต่อไปยังลานซักล้างด้านข้างของตัวบ้าน บริเวณใต้บันไดขึ้นลงชั้นสองนะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาจะ drop พื้นลงเล็กน้อยครับ เพื่อที่จะได้ความสูงที่เพิ่มขึ้น มีห้องน้ำชั้นล่างเอาไว้ให้ใช้งานอยู่หนึ่งห้องด้วยกัน ด้านในก็จะมีฟังก์ชันในการใช้งานแบบครบครันเลยครับ มีช่องระบายอากาศ ใช้สุขภัณฑ์จากแบรนด์ American Standard ด้วยครับ มาดูบันไดกันครับ บันไดคอสรอคอนกรีตเสริมเหล็ก อันนี้จะ top ด้วยไม้จริงแผ่นเดียว ราวจับก็ใช้ไม้ทั้งหมดเลยนะครับ ให้ความสวยงาม แข็งแรงทนทาน ขั้นไม่ชันเดินขึ้นลงได้แบบสะดวกครับ โถงบันไดได้ช่องแสงขนาดใหญ่ ไม่มืดไม่ทึบ ตรงนี้โอโถงมากๆเลยครับ สามารถที่จะเลือกตกแต่ง chandelier สวยๆ ได้หลากหลายรูปแบบเลย
พื้นที่ชั้นสอง ทางโครงการเขาจะปูไม้จริงทั้งหมด สวยงามแบบนี้เลยค่ะ ฟังก์ชันแรกที่ขึ้นมาเจอจะเป็นพื้นที่อเนกประสงค์ สามารถทำเป็นโซนโต๊ะทำงาน หรือว่าโต๊ะนั่งเล่นแบบนี้ และก็เป็นโซนของห้องพระได้เลยค่ะ โดยที่มีจุดรับแสงหนึ่งจุด ทำให้แสงสว่างเพียงพอ ถ้าดูจากแปลนบ้าน ฟังก์ชันการใช้งานด้านบน ทางโครงการจะแบ่งสัดส่วนเป็นสองฝั่ง โดยที่กั้นกลางเป็นโซนพื้นที่อเนกประสงค์ และบันไดที่เราได้ชมเมื่อสักครู่นี้ค่ะ ด้านหนึ่งจะเป็นห้องนอนสาม ห้องนอนสี่ และห้องน้ำที่อยู่ระหว่างกลาง ให้ได้ใช้งานอย่างสะดวก สำหรับสมาชิกภายในบ้านได้ขนาดกว้างขวาง แยกโซนเปียกโซนแห้งอย่างชัดเจน มีฉากกั้นอาบน้ำให้เรียบร้อยค่ะ ในส่วนของห้องนอนสาม ห้องนอนสี่จะขนาดเท่ากัน จัดพื้นที่ใช้งานแบบมาตรฐานได้เลย วางเตียงขนาด ห้าถึงหก ฟุตได้สบายๆ มีช่องแสงขนาดใหญ่ให้หนึ่งจุด ด้านข้าง วางตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ได้ ถ้าปลายเตียงจะเพิ่มเป็นโต๊ะทำงานแบบนี้ พื้นที่ก็ยังกว้างขวาง เดินได้สะดวกค่ะ ความพิเศษของห้องนอนสาม ด้วยความที่ตั้งอยู่โซนหน้าบ้าน จึงสามารถต่อเติม เพิ่มในส่วนของราวจับ ทำพื้นที่ตรงนี้ให้เป็นระเบียงเชื่อมออกไปที่หน้าบ้านได้อีก ซึ่งระเบียงตรงนี้ก็จะได้มาจากหลังคาโรงจอดรถที่ลงเสาเข็มไว้ให้นั่นเองค่ะ
มาดูห้อง Master Bedroom กันครับ ทางโครงการเขาวางแปลนของห้อง Master Bedroom นะครับ ให้ทอดตามแนวยาวครับ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า โดยเป็นแนวยาวตั้งแต่โซนด้านหน้าของตัวบ้าน ยาวไปถึงด้านหลังของตัวบ้านเลยครับ นั่นแปลว่าชั้นสองทั้งหมดถูกแบ่งครึ่งออกมาให้เป็นห้อง Master Bedroom ที่มีขนาดกว้างแบบนี้เลยนะครับ โซนแรกของ Master Bedroom ครับ อันนี้จะเป็น Living Room แบบส่วนตัว วางโซฟาลงไป วางโต๊ะกลางลงไป ยังเหลือเนื้อที่อีกเยอะมากเลยนะครับ ถัดมาอีกหนึ่งโซน อันนี้จะเป็นเตียงขนาดใหญ่ที่ วางเอาไว้ให้ดูนะครับ นะฮะ เตียงขนาดใหญ่ยังเหลือเนื้อที่ครับ มาถึงปลายเตียงตรงนี้ทำชั้นวางของ ชั้นวางทีวี ติดตั้งทีวี นอนดูทีวี สบายใจเลยตรงนี้อ่ะมาถัดมาด้านในอีกครับ เป็น walk-in closet นะฮะ มีเนื้อที่พอที่จะติดตั้งตู้เสื้อผ้าหรือว่าชั้น วางของอะไรต่างๆได้เยอะมากนะครับ และตรงนี้จะมีช่องแสงให้อีกหนึ่งช่องครับ รับแสงธรรมชาติจากด้านนอกแสงสว่างเข้ามา และเชื่อมต่อไปยังห้องน้ำในห้อง Master Bedroom ซึ่งมีฟังก์ชันการใช้งานแบบครบครันนะครับ แปลว่าอาบน้ำออกมาปุ๊บเปลี่ยนเสื้อผ้าตรงนี้ได้เลย จุดหนึ่งก็คือห้องน้ำในห้อง Master Bedroom จะมีขนาดเท่ากันกับห้องน้ำที่อยู่ที่ชั้นสอง เป็นห้องน้ำส่วนกลางของห้องนอนที่สาม และก็ห้องนอนที่สี่ นั่นเองครับ อีกหนึ่งจุดก็คือ Master Bedroom ยังได้ระเบียง ทางโซนหน้าบ้านอีกด้วยนะครับ ซึ่งขนาดพอเหมาะครับ สามารถที่จะตกแต่งทำสวนสวย หรือจะเป็นมุมในการนั่งพักผ่อนจิบกาแฟชมวิว take view ด้านหน้าของตัวบ้านได้แบบสบายๆเลยครับ และทั้งหมดก็คือรีวิวของเพชรรัตน์โทเพียรี่ครับ ได้ชมกันไปเรียบร้อยแล้ว ช่วงนี้ช่วงสรุปเนาะเดี๋ยวเรามาพูดถึงความโดดเด่นของโครงการดีกว่าทำเลนี้เนี่ยในตัวเมืองระยองแบบนี้ต้องบอกว่าหายากแล้วนะครับ ณตอนนี้นะ เพราะว่าเพชรรัตน์โทเพียรี่เนี่ยถือว่าเป็น หนึ่งในไม่กี่โครงการนะครับที่ทำเลที่ตั้งอยู่ในเมืองระยองแบบนี้
ใช่ค่ะ
แต่ที่สำคัญก็คือเดินทางไปไหนมาไหนเนี่ยสะดวกสบายมากๆเลยนะครับ โครงการเนี่ยเหมาะฮะสำหรับคนที่กำลังมองหาบ้านอยู่ บ้านเดี่ยวชั้นเดียว บ้านเดี่ยวสองชั้น หรือแม้แต่ใครก็ตามนะฮะที่เป็นครอบครัวเริ่มต้นก็สามารถเป็นเจ้าของบ้านในโครงการได้เช่นเดียวกัน หรือจะเป็นครอบครัวขยายที่แบบว่าในอนาคตอาจจะมามีในส่วนของสมาชิกอะไรต่างๆ เพิ่มเติมนะครับก็สามารถอยู่กันได้ยาวๆแบบหลายๆ
ค่ะ
เจเนอเรชัน
ใช่ค่ะ
เรื่องของพื้นที่ส่วนกลางก็จะมีทั้งคลับเฮาส์ขนาดใหญ่นะครับ มีฟิตเนสสระว่ายน้ำให้มาใช้บริการกันแบบครบครันเลย แล้วก็ยังรวมไปถึงกับสวน ซึ่งเป็นสวนสาธารณะขนาดใหญ่นะครับภายในโครงการอีกด้วย นอกเหนือจากนี้ครับยังสะดวกสบายด้วยเพราะว่าถนนภายในโครงการเนี่ยตั้งแต่ สิบสอง จนถึง สิบหก เมตรนะฮะกับความกว้าง สัญจรไปมาได้แบบสะดวกมากแล้วก็ปลอดภัยมากๆด้วย เพิ่มเติมหลายหลายคนเนี่ยมองหาบ้านก็คำนึงถึงเรื่องความปลอดภัยมาที่หนึ่งเลยที่นี่มั่นใจได้เลยครับ เพราะว่าเพชรรัตน์โทเพียรี่ถือว่าเป็นโครงการเดียวในย่านนี้เลยนะ
ค่ะ
ที่ให้ระบบความปลอดภัยแบบ Triple Security ด้วย แล้วก็มีพนักงานรักษาความปลอดภัยดูแลกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยครับ อ่าและสำหรับหวายเป็นยังไงบ้าง ความประทับใจกับเพชรรัตน์โทเพียรี่
ค่ะหวายว่าเรื่องของการรองรับ
อืม
Activity ค่ะ สามารถรองรับทุกๆ Activity กับทุกๆ Generation เนื่องจากว่าทำเลสะดวกสบาย ใกล้กับเส้นบายพาส สามสิบหก ใกล้กับสี่แยกทับมา และเป็นเรียกได้ว่าทำเลที่สามารถเชื่อมโยงกับหลายๆ สถานที่ได้ เป็นแหล่งที่มีทั้งแหล่งช้อปปิ้ง กินเที่ยว โรงเรียนนะคะ หรือว่าจะเป็นโรงพยาบาลก็ใกล้มากๆเลย ที่สำคัญคือเป็น Developer ท้องถิ่นที่มีประสบการณ์มายาวนาน ทำให้ทางเพชรรัตน์ค่ะ มีความน่าเชื่อถือ และนอกจากนี้นะคะ อีกหนึ่งสิ่งที่ทางเพชรรัตน์เนี่ยเอาใจใส่และก็ให้ความสำคัญมากๆ ก็คือวัสดุค่ะ ทางเพชรรัตน์เขาใช้วัสดุเกรดพรีเมียม มีความแข็งแรงทนทาน อย่างเช่นอลูมิเนียมเขาใช้เป็นอลูมิเนียมทอเทมทั้งหมดค่ะ และก็นอกจากนี้อีกหนึ่งสิ่งที่ให้ความสำคัญมากๆ ก็คือ after sale service ค่ะ ก็คือเป็นเรื่องของคุณภาพการดูแลการบริการ
อืม บริการหลังการขายอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่แล้ว
อืม
ทำให้ดูแลทั่วถึงทุกบ้านเลย
เนี่ยอยู่แล้วก็อุ่นใจนะมีคนดูแลตลอดนะครับนะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
สำหรับใครที่สนใจก็สามารถที่จะเข้ามาชมกันได้นะที่สถานที่จริงเลย
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
สำนักงานขายเข้ามาปรึกษากันได้ในทุกๆวันเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็สามารถต่อรองราคาส่วนลดของแถมได้กับเจ้าของโครงการเองเลยด้วย
โอ้คุยโดยตรงได้เลย
ใช่ค่ะ สามารถโทรสอบถามเพิ่มเติมค่ะ ได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก ห้า ห้า สี่ เก้า หก เก้า แปด เจ็ด หรือ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ ห้า สี่ ห้า หก สี่ ค่ะ
ก็สามารถนัดหมายล่วงหน้าได้นะครับถ้าเกิดว่าเ, เลิกงานแล้วอาจจะเลิกงานเย็นนิดนึงอยากจะเข้ามาไม่เป็นไรโทรมาก่อนนะครับเพราะว่าผู้บริหารแล้วก็เจ้าของโครงการก็อยู่ประจำอยู่ที่นี่แหละ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ใช่เลย
นะครับคอยดูแลกันอย่างใกล้ชิดอย่างแน่นอนใครที่สนใจก็เชิญแวะมานะครับกับเพชรรัตน์โทเพียรี่นะครับ
ค่ะ
หากคุณคิดจะซื้อบ้านสักหลังต้องดูให้ดีคิดให้ดีและเลือกให้ดีครับติดตามบ้านดีรีวิวและคุณจะไม่พลาดกับการอัปเดตข้อมูลโครงการใหม่ๆก่อนใครบ้านดี ดอท คอม เว็บไซต์ที่ช่วยให้คุณได้บ้านครับ
หากคุณไม่อยากพลาดรีวิวโครงการใหม่ๆในจังหวัดระยอง หากคุณกำลังมองหาโครงการบ้านไม่ว่าจะโซนไหนก็ตาม เพียงกดติดตามบ้านดีรีวิว ก็จะสามารถอัปเดตโครงการบ้านใหม่ๆได้ก่อนใคร รวมถึงข้อมูลข่าวสาร การรีวิวคอนเทนต์ และก็อสังหาริมทรัพย์ต่างๆในจังหวัดระยอง รับรองว่าจุใจเต็มอิ่มแน่นอนค่ะ
ใช่ครับ โดยมีช่องทางต่างๆของเราดังนี้นะครับ ดับเบิลยู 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 บ้านดี ดอท คอม Facebook บ้านดีระยอง YouTube บ้านดี Channel และบ้านดี ดอท คอม on TikTok นะครับ ช่องทางต่างๆติดตามได้หมดเลย ส่วนครั้งหน้าจะพาไปชมกับโครงการไหน อย่าลืมติดตามกันนะครับ
ได้เลยค่ะ